จอดังกัน
เซยเซย
หน้าบาดเดียววันดีจะตาจัดตามคันเจ้าเดินงามและลังไหมแต่เมื่อเดินเก้าไหนเหตุใบโคดานอุดพังดังป้ายเดินเกสีปลายแมงลอยหมดสามหรือตึงซ้ำก็เป็นกาจองว่าบายกันมาลูกพายตัวนี้โคลุมปังและแก้วไตเดินเก้าไหนเหตุใบไหนอยู่หึงนั่นติดตามกันดี มีเงินคำเนี่ยกินลงหลายๆว่าใครสั่งเดินงามและลังไหมถึงเมื่อเดินก็ได้แป้งแล้วไหลอยู่ลายเล่นสุขเสินใจและมีตีเสาถึงเมื่อวันนี้เขาลอดแล้วเห็นเปดังโดนสุมก้นแต่ที่หาวันขึ้นอยู่จะไปหาหลุยกุโลนักพาดมอใต้จะไปอังเจิญในปอสัตโนายนางยายไหวไปเนื้อผาเสือ กึดเผือสื่อตึงซ้ำไปหาโดยสังฆาสุทรที่นาบอนไข่นาบอนนาโลไหล คือเดจะไปด่านที่ไก่ปืนก้นไหนบอกไปเตอเนอวันยามมือเปิ้นสุขซึ้งจะแลไปบอกใจมาลองถึงมือนางแม่นางเท้าเจ้าเดินดีก็ไปนิ้วอาโกไปอาโกโตแม่นางจังยอดโจลงถึงในหาจึงนางเฝ้า แม่นางจังเก่าดอกไม้และตาแตนมือหาเป่าจันดาใจเลยมาข้าจึงโยกยอมเป่าจัวน้องยิ่งหลาเมื่อจังเก่าใจ ถ้าไปยาปินปุนนี่ปั้นเจ้าเดินงามและลังไหม
กอกอกเซยเซย มันเป็นงานของข่อยมันเป็นงานของข่อย
หน้าบาดเดียววันดีใบทับใส่เหอสักหน่อยแม่นางเท้าเจ้าเดินดีกูถูกเจอกูถูกจ้างมาเถิดกูถูกเงือกงาดำกูคำใจอยู่เนื้อวันอา
งานของข่อยเนี่ยคือจังคับเนี่ยมีที่ไหน
จะไปเลิกหาหรือจ้างลองจากขับเมืองยองคุณกินโคงเมืองยองหาไปมาตามกูที่กองคำข่อยคุ้มขันในกับอีไต
เปิ้นคับที่ไหนละลายไว้อะ
มึงเอาไปยาปินปุนนี่ปันเจ้าเดินงามเลยลังไหม นึ่งเอาไปตามใจหนังกำเก่าขับบอกหือปืนลูกไปตามใจคือแนวปืนควางนั่งปินเจียวและเกได้มาพร้อมนั่งอยู่นี่แวดล้อมหนึ่งอันพอเดินหนุ่มโอมีหนึ่งสาวจีอ่อนยิ่งและสิบหานั่งอยู่ถาจ้างร้องมาขับการเดินสุขซื่นใจและบ่มีที่เศร้าคืนนี้ไปดำดับตั้งแต่เก่าแม่นางจังปัดโอยเกินเออวันแต่ยังเอาตุนตุนตาแดงมือลอดเต่าว่าความคำไข่ลูกเก่ามาขับคุณตึงคืนเบาปันซุ้มจึงเจ้าเดินงามและลังไหลเบาปันมึงเอาไปขับใส่หือสักหน่อยพึ่งโกนไหนติดตามมึงเอาไปยึด มึงเอาไปยึดได้ยามในปันเจ้าเดินงามสีสามึงเอาและไม่ได้ว่าสันหือมันจับแหงเลี้ยวตามมึงในจางขับใจหวานเลยหลาวุ่นใจและความอ่อนนักไปคือสอนไว้เมื่อหนาสอนอย่างอายกองหอยจะขับให้สองสามมันก็ดีกัน มือหนึ่งนักไปจัดตามคันเอ็นมากูตองแล้วและถึงแจงนางอย่าไปแหลกลายดินมาจงจางใจมือไปเหตุมือหน้าเฮอลำเลี้ยวและเป็นกำลอยไหลกันมาความคำหลาขี่ไตโหย่องอายกองลอยและตัวปีขี่โหกันมาตุ้มโตดองไฟ ปีก้อยย้อนเจอ
เซยเซย
หน้าบาดเดียววันดีบึงเอาไปเบิ่งแบบหอกำเก่าพึ่งคนไหนติดตามบึงเอาและไปยิบเล่เตาไว้ขบเจผู้ผู้บึงกวางคำหลาและไปไหลครับอยู่ไปครับเอออาญา ว่าไป ดี
เซยเซยอ่าคำแต่คำแต่